อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลย ป้าป้าไปอยู่กับฉันนะโอเคไหม อุ๊ยพวกเขามาจับเธอเหรอ วิ่งวิ่ง ฉันจะให้พ่อเห็นไม่ได้เด็ดขาด โอ้แย่แล้วสิไปที่ไหนก็เจอแต่พวกเขาเราต้องซ่อนแล้วล่ะ จะต้องสนุกแน่ๆเลย
หืม หืม
แต่ว่าฉันจะทิ้งเธอเอาไว้ข้างนอกก็ไม่ได้ด้วยสิแล้วจะแอบเอาเธอเข้าไปข้างในได้ยังไงกันนะฉันก็จำได้ว่าครั้งที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ลูกรักพ่อแพ้ขนหมาลูกเอ้ยเพราะฉะนั้นบ้านนี้ห้ามเลี้ยงหมาเด็ดขาด ขอโทษทีนะเจ้าหนูจะให้เจ้าหมานั่นเข้ามาบ้านไม่ได้หรอกแกไปได้แล้วเจ้าหมาชิวๆ ฉันจะต้องซ่อนเธอเอาไว้นะนิวตันแต่ว่าที่ไหนดีล่ะ สวัสดีค่ะพ่อ เฮ้อไม่ได้แฮะ แล้วถ้าเกิดว่าฉันเอาเธอใส่กล่องพิซซ่าล่ะ โอ้พิซซ่านี่พ่อกำลังหิวสุดๆเลย ให้พ่อกินหมาทั้งตัวยังได้เลยนะเนี่ยแต่เธอไม่ใช่ของที่จะกินได้นะสินิวตันแล้วถ้าฉันเอาเธอใส่ในเป้ล่ะ เข้าไปอยู่ในนี้ก็แล้วกันนะเป็นเด็กดีด้วยล่ะนิวตันอย่าส่งเสียงดังเชียวล่ะโอเคไหม สวัสดีค่ะพ่อ นั่นทำอะไรนะทำไมลูกถึงไม่ทำความสะอาดรองเท้าที่หน้าประตูก่อนเล่า อ่าดีมากดีมาก นิวตันเราอยู่ในห้องนั่งเล่นกันแล้วนะ โอ้แย่แล้วสิแย่แล้วพ่อมา เจ้าตัวน้อยจ้าจ๋าฉันจะต้องรีบซ่อนแกก่อนอะนึกออกละ ไม่มีใครสังเกตเห็นหมาในกองตุ๊กตาหรอกเนอะ อยู่นี่ไปก่อนนะนิวตันเธออยู่กับตุ๊กตาได้เนียนสุดๆเลยล่ะ อ้าวว่าไงลูกรัก ค่ะพ่อว่าไงเหรอคะหนูกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ค่ะโอเค พ่อจะเข้าไปตามในห้องทำงานก็แล้วกันเก่งมากนิวตันเก่งมากเก่งมาก <laughs> เธอซ่อนตัวได้เนียนสุดๆเลยล่ะ รับนะนิวตันไปสิไปเอามาเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เอ๊ะเสียงอะไรกันอะเสียงหมาเห่าเหรอ เงียบๆสิอย่าเห่าอย่าเห่าเดี๋ยวพ่อก็ได้ยินเอาหรอก พ่อได้ยินเสียงหมาเห่าเสียงอะไรน่ะมมันดังมาจากข้างนอกค่ะพ่อเสียงสัญญาณเตือนมั้งคะนิวตันเรารอดกันแล้วนะ โหรถของฉันเหรอจะต้องรีบไปดูเดี๋ยวนี้เลย นิวตันจ๋านี่คือหมอนใบใหม่ของเธอนะชอบไหมจ๊ะเจ้าตัวน้อยฮะ โอ้หมอนใบใหม่นี่นอนหลับสบายเสียจริง ใช่แล้วใช่แล้วนิวตันเก่งมากเก่งมากไปไปไปนอนได้แล้วละ นอนลงตรงนี้ซะนะ ว้ายตายแล้วนิวตันนี่มันอะไรกันน่ะฟันของเธอหักเหรองั้นเอาใส่ไว้ในใต้หมอนดีกว่านางฟ้าฟันน้ำนมจะได้มาหาเธอแล้วก็เอากระดูกอร่อยอร่อยมาให้เธอกินด้วยไง นอนได้แล้วจ้านะ มีอะไรอยู่ใต้หมอนน่ะฮะนิวตันฮะกระดูกจากนางฟ้าฟันเหรอความมหัศจรรย์สำหรับน้องหมามีอยู่จริงซะด้วยสิ ก็ก็ของที่คุณสั่งได้แล้วครับของผมแล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้สั่งสายจูงหมามานะครับ อุ๊ยจะบอกพ่อยังไงดีเนี่ยคิดสีซาลอนสำหรับป้องกันตัวดีไหมเป็นกระบองแบบนุ่มนิ่มเชียวนะ เออไม่ได้ไม่ได้ หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับชุดคาวบอยสำหรับไปงานปาร์ตี้เหรอ เฮ้อไม่ได้ไม่ได้ ก็เข็มขัดไงใช่เลยใช่เหมาะเหม็งที่สุดแล้ว พ่อขานั่นมันไม่ใช่เชือกจูงหมาค่ะมันคือเข็มขัดค่ะลูกซื้อให้พ่อเหรอค่ะพ่อใส่บ่อยๆนะคะเออขอบคุณมากจ้าลูกรัก ว้ายพ่อมา ฉันจะเอาแกไปซ่อนไว้ที่ไหนดีล่ะเนี่ยนิวตันเข้าไปอยู่ในผมของฉันก่อนนะ โอ้โหลูกรักนั่นทรงผมยุคไหนกันล่ะนั่นเฮ้อทรงผมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากน้องหมาฮ่องๆค่ะเป็นไงสวยไหมล่ะคะหนูไปก่อนนะคะพ่อโอ้โหแฟชั่นนี่มันพิลึกกึกกึ๋ยเสียจริงโฮ้ย เธอเป็นอิสระแล้วนะนิวตันปะปะเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเนอะเนอะ ครับผมกำลังเตรียมตัวไปครับกำลังจะไปออฟฟิศแล้วครับ แน่นอนครับแน่นอนอีกห้านาทีผมถึงแน่นอนครับครับผมไปแล้วครับ โอ้ยแย่แล้วสินิวตัน เปลี่ยนมาเป็นอาหารกลางวัน เย้สำเร็จ นิวตันจ้าจ๋าใกล้ถึงงานประกวดแล้วนะ มามามาเรามาฝึกฝนกันดีกว่าเธอจะต้องผ่านด่านที่มีอุปสรรคกีดขวางนะ เอาเลยเอาเลยนิวตันลุยเลยลุย กระโดดไกล เยี่ยมมากเยี่ยมมาก วิ่งรอบๆวิ่งรอบๆอืมหมาของฉันนี่อัจฉริยะเสียจริงฮะว้ายแย่แล้วแย่แล้วพ่อกำลังมาแด่ โอ้โหกลัวที่ไหนกันล่ะลูกเอ้ยแล้วนี่ล่ะคะแด่ น้องหมาน่ากลัวที่สุดในโลกแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะพ่อ นิวตันนี่อาหารหมานะอาหารที่เธอชอบไงกินให้จุใจไปเลยนะโอเคไหม อุ๊ยพ่อมาอีกแล้ว อ้าวสวัสดีจ้าลูกรักโอ้เนื้อสัตว์บดยี่ห้อใหม่เหรอ อ่างั้นก็พ่อกินได้อืมรสไก่เหรอของโปรดของพ่อเลยนะเนี่ยพ่อจะทำแซนด์วิชชิ้นเล็กๆกินซะหน่อยอืมอร่อยดีแฮะ นิวตันป๊าปะเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะอ๋อแต่ว่าจะต้องใช้สายจูงนี่นาเข็มขัดของพ่อนี่น่าจะใช้ได้อยู่แล้ว โอเคเรียบร้อยละป้าป้าไปเดินเล่นสวนสาธารณะกันเลยดีกว่า อุ๊ย <laughs> เลิกประชุมได้ครับที่นะอายขายกีน่าจะมัด
Hmm.
วันเกิดของชาลอนเราจะให้อะไรเป็นของขวัญดีล่ะคุณอ่ะผมรู้แล้วครับไขควงไฟฟ้าไงไม่ค่ะอันนี้ดีกว่าเครื่องผสมอาหารเนี่ยนะอุ้ยไม่ไหวหรอกครับงั้นไปดูที่ห้องลูกก็แล้วกันแล้วค่อยคิดว่าจะให้อะไรลูกดี นี่ไงสัญญาณบอกมาแล้ว เรารู้แล้วล่ะว่าลูกอยากจะได้อะไร เมาส์สำหรับคอมพิวเตอร์ไงนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว นิวตันฉันไปก่อนนะเป็นเด็กดีด้วยล่ะโอเคไหม
โอ้
<laughs> หมาตัวกระจิ๋วหลิวเนี่ยนะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยสักนิดนะ นี่น่ะเหรอหมาเฝ้าบ้านปัดปัดปัดนะไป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 หาตู้เซฟกันดีกว่าฮ่อเพื่อนแกหายไปไหนแล้วเนี่ยฮะยังคิดจะมาแย้มกับนิวตันนะไอ้พวกมนุษย์เฮ้ยเจ้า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 หมาน้อยวางค้อนลงก่อนนะนะนะเรามาตกลงกันดีกว่าไม่นะไม่จะยิงจะยิง โอ้ยเจ้าเจ้าฉันไม่เอาด้วยแล้ว รีบไปกันตอนที่แขนขาพวกแกยังอยู่ครบดีกว่าแกชนะแล้วล่ะไอ้เจ้าหมาเอ้ยปัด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 ปฏิโทเกิดอะไรขึ้นกันเลยเนี่ยฝีมือของเจ้าหมาตัวนี้แน่ๆเลย ชาลอน สวัสดีค่ะ คุณชอบน้องหมาของฉันไหมคะ ถ้าชอบก็กดปุ่มไลค์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าคุณอยากจะเห็นใครในวิดีโอเกี่ยวกับน้องหมาตอนต่อไปของเราหรอ คุณหมาตำรวจ นางฟ้าฟันน้ำนมที่คุณเห็นในวิดีโอนี้ หรือว่ามิดอากาธากันละจ๊ะ เขียนคำตอบด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะคะ